เริ่มต้นเช้าวันใหม่ <laughs> ด้วย การใช้ชีวิตแบบใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้ลาสิกขานะครับได้ไป ครองเรือน อยู่กับโยมแม่ ตอนนี้ก็กำลังเดินออกจากพระอุโบสถ นะครับ <laughs> ซึ่งเป็นความเชื่อของคนใต้เนาะให้เดินออกจากพระอุโบสถ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยอย่าหันกลับไปมองข้างหลัง เราจะได้ไม่มีพันธะไม่มีห่วงอะไร ต่อวัดที่เราได้ออกมา <laughs> นะครับ เดินไปเรื่อยๆให้ออกจากซุ้มประตูวัด แล้วก็เดี๋ยวไปหาขึ้นรถนะ <laughs> ลมเย็นมากยามเช้า นะเจอกันในรูปแบบใหม่ ซ้อนท้ายรถเครื่องนะ ใส่กางเกงนั่งรถท้ายนั่งซ้อนท้ายก็ดีเหมือนกันนะไม่เหมือนจีวร ตอนใส่จีวรเนี่ยตัวจีวรจะเข้าท้อง ใส่กางเกงก็อีกแบบหนึ่งนะ เนี่ย ลมแรงมาก ในบ้าน เป็นความสะอาดในบ้าน เกิดคนเลย มากับโยม ถึงบ้านแล้ว <laughs> วันนี้ มาอยู่บ้านนะก็ อยากจะกราบเท้าแม่นะไม่ได้กราบนานแล้วไม่ได้กอดแม่นานแล้วนะ <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่หลายปีแล้วนี่
เหนื่อยกว่าได้แล้วนี่
ไหนเธอลงมากันเนี่ยไม่เยอะไป นั่นแหละหลักเป็นนั่นแหละ
หลักเมื่อไงนะ
เหมือนกันไม่ได้ย้อนหลายปีแล้ว ไม่ได้กอดนานแล้วก็ได้ดิ
โกดได้ตัวตาวเต้น
ก ลับสู่อ้อมกอดของแม่ อันแรกทุกกระเป๋าร่างกายแข็งแรงนะโยนนานๆนะมีอะไรกระบอกได้
ไม่รับไปอยู่นาน
อยู่แต่อยู่ได้แหละ นั่นแหละ
ไม่รับไปอยู่นาน
อยู่ในเรือตามอยู่ได้ นี่เดี๋ยวก็จะห้องแล้วเสร็จ ห้องนี้ก็จะมานอนได้ตอนร้อนๆแก้วผมได้
เออนู่นเราเก่งมาเนี่ย
จริงในช่วยยกนี้นะ
อ๋อ
นั่นแหละ เดี๋ยวทำงานต่อแล้ว
จิ้มได้จิ้มได้
วันนี้มาดูกันนะว่าหนึ่งวัน หลังจากสึกมาวันแรกเราทำอะไรบ้างนี่นะตอนนี้กำลังเข้าครัวกับแม่ แม่กำลังทำกับข้าวอยู่นะเดี๋ยวตอนเที่ยงจะเอาปิ่นโตไปทำบุญที่วัด
เอาได้จิ้มได้ดิฮะ
แม่บอกให้ชิมดูเรามาชิมกัน
จิ้มไหม
ชิมเหรอ
จิ้มได้จิ้ม
ร้อนเลย
จิ้มนะ
นี่ยืนกินได้แล้วยืนกินได้แล้วเอาแต่น้ำนี่นะ
เออจิ้มเลยอ่ะเดี๋ยวแม่เอาใส่ด้วย
ยำปลากระป๋องนะ
เป็ด
ร้อน
ได้ไหม
ได้แล้วร้อย
แม่ปรุงแล้วเลย
ร้อยเพนี่ฝีมือแม่ <laughs> ฝีมือแม่อะไรหมดนะ เรียนย้อนเหมือนเด็กเลย
ยังตัวแล้ว
นั่งกับข้าวไม่เป็นเดี๋ยวให้แม่สอนเนอะ ทำอะไรได้แล้ว เมนูแรกนั้นที่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปวัดนี่ <laughs> ยำปลากระป๋องเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เราทำแม่ทำ <laughs> เดี๋ยวดูเมนูต่อไป เมนูที่สองนะทำง่ายๆ นะไข่เจียว <laughs> กินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากนะไข่เจียว
ตาเจียวเองไง หน้าเจียวเอง
<laughs> แม่น่าเจียวเองนะ ชิมฝีมือแม่ก่อนเลยวันนี้ชิมฝีมือแม่ก่อน มาดูฝีมือแม่กันนะ นี่เมื่อก่อนชอบกินแกงไข่ของแม่แกงไข่กะทิแกงไข่ดีเลยนะ
นั่น
เมื่อก่อนชอบกินมากนี่เชฟตุ้มแต่เชฟตุ้มแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ
มาจากยัง
เพิ่งกลับมาจากตัดยาง นะนี่ หน้าตาไข่น่ากินเหมือนคนทำเลยนะครับ นี่ ทำเป็นเหมือนกันนะแต่ให้แม่โชว์ก่อนเราค่อยโชว์ทีหลังไอ้ยะ
อ้อมจ้ะ
เมนูที่สองนะครับเมนูง่ายๆไข่เจียวนะครับแม่ทำ <laughs> เราหน้าที่เราก็คือถือจานแล้วก็เอาไข่มาตั้ง <laughs> เราดูเมนูต่อไปอะไรนะ หมูนี่ผัดหมูนะ
เอออะไร
<laughs> ตรง
เอ็ ตามมั่วคนละ
เอ็นหนาไหม
เอ็แล้ว
เนี่ยต้องให้ทำกับข้าวแต่ตรงต้นนั่นแหละจะทำเป็น หมูไม่ไหม้นะถ้าหมูไม่เป็นหมูนิโกรอันนี้หมูธรรมชาติ <laughs> นี่ต้องกินอะไรนี่ปัดไปอีกนานไหม
นั่นเลย อะไรเองเลย
ไอ้ยามันออกเซมอนนี่เบื่อ
มันเอาไป
มาชิมได้นะครับไว้ทำให้กิน <laughs> แม่ทำให้กินนะ <laughs> แต่เราไม่ค่อยกินหมูข้าวแต่ไหนเดี๋ยววะ
เดี๋ยวก็พาเองเลยนะ ก็พาเองมึงก็ดู
นี่การแต่งตัวทำกับข้าว กางเกงดำเสื้อขาวเอ็นไหมแม่ก็เอ็นไหม
เอ็นต่อนึง
เอ็นตอนนี้
เหมือน
เออยืนนะ
รุ่งเร่ง
อะไรทุกอ่ะ
คนรุ่ง
ฟองรุ่งเหรอ
เออบอกป่าขึ้นบนตาเมน
อ๋ออันนี้เอ็นว่ามัน
เอ็นนะไม่อยากไปมันเนี่ยเออ เอามันนะ
แต่กินมันนี่อ้วนแล้วเลยเราไม่กินของตอดบ้าง
โอ้ยมันโอ้ยแม่
ไม่ วันนี้เราอ้วนก่อนต้องกินไข่ต้มพักมาน้ำจุกอะไรมันนะ
เออวนนะข้าวโอ้ยแม่ มันเอาไว้แม่
โอ้เดี๋ยวมาหน่อย เมนูที่สามนะครับ <laughs> หมูทอดกระเทียม เดี๋ยวพาไปวัดพาไปถวายพระ ไปวัดตอนเที่ยงแม่ไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวอาหารใส่ปิ่นโต
แกบอกคงมันได้แต่เดี๋ยวไม่
เอาข้าวใส่ไปวัดนะ ข้าวนะดีสุขภาพ
ไม่ใช่ข้าวกรองอันนี้ข้าวที่นี่แหละแต่ที่เป็นได้
อ๋อ
นี่
แต่ปลาไว้ชั้นนั่นเดี๋ยวแต่ปลาเก๋ๆก็ไม่กว่าชั้นเดี๋ยว มันปลาเราชั้นเดี๋ยวก้าวก้าวนู้นเป็นก้าวก้าวเป็น
ได้เนาะแต่นั่นได้ตักบาตรเอามาตั้งเลย
เอาเลยไหม ได้เอา
ได้แล้ว
โอเค ก็
เลย ผมลองว่ากินเองอะไร
นะ
ได้แล้วมั้ย
ได้ไหม5 วงนะ
ได้แล้วได้แล้ว เอาใส่ใกล้ไป
อ๋อ มีอะไรเจ็ดไหมมีอะไรเจ็ดไหม
อืม ในปลา7 โมงอยู่
ลุดอินทุกอิน
แต่มาใส่ใกล้ไป แมวอันนี้ นี่ปลากัน
ไข่นะครับ นี่
เอาอันนี้กัด
แล้วเราอีกอันหนึ่ง
เอากัดอันนี้ได้ไปเลย เอามาแล้วไม่ได้ใส่สิ
นี่กินร้อยนี่
เออมัน
ปลากรอบนะใส่ปิ่นโตไปด้วย ตอนเราบวชอยู่เราก็ชอบกิน
กัดเข้า
พระก็ชอบกินกรอบๆช่องปองบอลนะ
ก็ปองก็ ได้
นี่ป้าจัน
เออป้าจันอยู่นะ
นี่ปิ่นโตไปวัดพร้อมแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> ทำบุญ
แม่กินข้าว
ไปสร้างบุญด้วยกันนะอยากกินข้าวเช้า
แม่กินข้าวเช้าแล้ว
อยากกินข้าวเช้า ไป
ไม่แล้ว
แม่บอกหิวแล้วกินแล้วไม่ดูแล้วก็ ให้ลูกดูอย่างเดียว นะครับ มื้อแรกนะหลังจากศึกแล้ว มาชาบู <laughs> มาลองกันได้ร้านนี้นะ <laughs> แฟนกล้องได้เนี่ยมีใครบ้างนะ
อันนี้ไม่ได้เพิ่งสึกนะ
<laughs> ส่งคล้ายๆกันเลย
ทรงเดียวกัน
คนเดียวกันนี่คำใหญ่มากนะสั่งมา8 คำ ต้องมาลองเขาไม่ได้จ้างรีวิวนะรีวิวเอง <laughs> หาไหมหาไหม รสชาติดีอ่ะ อย่างนี้ก็มีนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ผมมาเลิกมื้อเที่ยงมื้อแรกนะครับ นี่เลย ไอติมครับตบท้ายของหวานกินของคาวมาเยอะแล้วของหวานบ้างนะ ช็อกโกแลตกับมะนาว มาลองได้ เพิ่มความหวานลดน้ำหนักให้ตัวเอง คำนี้คำใหญ่เลย